เนี่ย กำลังกินเลยนะครับผม เริ่มเหลืองแล้วครับทุกท่าน นะครับสีชักเริ่มน่ากินแล้วนะครับ ก็หอมอยู่นะครับผม โอ้โห หอมครับมีทั้งผักมีทั้ง เนี่ย กำลังกินเลยนะครับผม อือหือนี่ครับ แล้วก็ผมไปเก็บ อันนี้จะเยิ้มสักหน่อยหนึ่งนะครับเป็นผักก้านตรงนะครับ ก็คลุกแป้งหน่อยหนึ่งแล้วก็ทอดกรอบนะครับผม เนี่ย ถ้าจิ้มน้ำพริกกะปิหรือว่าน้ำพริกดำเนี่ยอร่อยมากเลย มาครับผมกินด้วยกันนะครับข้าวโพดทอดนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับผม สวัสดีครับ